ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมกันอยู่ในขณะนี้ทาง YouTube ช่องลูกทุ่งธรรมะบิววงเจริญ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาที่นครสวรรค์ มาวัดท่าล้อ วันนี้เป็นวันอายุวัฒนมงคลพระอาจารย์หลวงพ่อครับ เจ้าวาดวัดท่าล้อ <laughs> ตอนนี้พระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโร บ้านท่านก็อยู่ตรงนี้ วัดท่านก็อยู่ตรงนี้ วันนี้ท่านก็มากราบหลวงพ่อครับ มามุทิตาจิตครับ วันนี้หลายๆวัด หลายๆหลวงพ่อ หลายๆเจ้าวาดก็มามุทิตาจิตเหมือนกันครับ เหมือนกับพระอาจารย์ท่านมหามงคล ขั้นพระอาจารย์ท่านมหามงคลนี่ก็เป็นพระที่แปลกอยู่นิดหน่อยนะผมจะอธิบายท่านฟัง เวลาท่านเจอพระผู้ใหญ่ หรือเพื่อนๆของท่านก็แล้วแต่ อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน หรืออาจจะอาวุโสสักเล็กน้อย ท่านก็จะเข้าไปกราบอย่างนี้แหละครับ เข้าไปกราบแล้วก็แสดงความยินดี ถามทุกสุข อะไรประมาณนี้แหละครับ ท่านก็จะเป็นพระที่คือจะเปรียบแล้วก็เป็นเป็นน้ำที่ยังไม่เต็มแก้วครับ น้ำที่ยังไม่เต็มแก้วเนี่ย มันสามารถที่จะเติมให้เต็มได้ครับ แต่พระบางรูปนี่ ทำเหมือนน้ำเต็มแก้วครับ ทำเหมือนน้ำเต็มแก้วนี่ <laughs> ท่านนี่อย่างงู้นท่านนี่อย่างนี้ครับครับ จริงๆไม่มีอะไรหรอกครับ แต่พระท่านมหามงคลขันติธโร ผมเดินกับท่าน ท่านมาสร้างโบสถ์ที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง ท่านก็อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ว่าจะเจอพระรูป เจ้าวาดวัดไหน ท่านก็จะเป็นอย่างนี้ของท่านครับ คือนิสัย ที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แล้วก็ บังคับกันไม่ได้ นี่ก็คือนิสัยพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรประธานสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง ก็วันนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้ ชมภาพบรรยากาศที่วัดท่าล้อนะครับนะซึ่งวันนี้ เป็นวัน อายุวัฒนมงคลของพระอาจารย์หลวงพ่อ วัดท่าล้อครับ วันนี้ก็อยากให้ท่านชมภาพบรรยากาศเนี่ยดูสิครับเนี่ย <laughs> ท่านก็จะกราบทุกทุกรูปครับด้วย อ่อนน้อมถ่อมตนครับ เป็นภาพที่ ประทับใจกับผู้ที่พบเห็นครับ อย่างพิธีกรหรือกรรมการวัดท่านนี้ท่านกำลังพูดถึงพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรลองไปฟังและก็ชม
แก่เวลาน้ำท่วมก็ใช้
ว่าท่านพูดอะไรเชิญชมและรับฟังครับ
งานไม่ได้ ท่านได้ชักจูงญาติโยมนำกฐินมาทอด สร้างศาลาธรรมสังเวช ปีเดียวจบอีกเช่นเดียวกันนะครับนะศาลาธรรมสังเวช หลังใหม่นะที่พี่น้องมองเห็น ด้วยแรงใจแรงศรัทธาจากศิษยานุศิษย์หลวงพ่อพระมหามงคล ขันติทโล นำกฐินโยมมาจากกรุงเทพสองสามปีซ้อนเลยศาลาสองหลังเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นขอประกาศให้พี่น้องได้รับทราบ เสร็จได้ก็ด้วยแรงใจแรงศรัทธาจากศิษยานุศิษย์ที่ได้มา บิวเนี่ยบอกว่าพระมหามงคลเนี่ยนำโย บิวเนี่ยบอกว่าพระมหามงคลเนี่ยนำโยม นำกฐินไปทอดสร้างโบสถ์ที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยสองปีเสร็จเลยนะครับ โบสถ์ที่สร้างเนี่ยชื่อวัดศรีสมบูรณ์แสงทองอยู่ตำบลด่านอำเภอ กาบ กาบอะไรนะครับ
อับเชิง
กาบเชิง จังหวัดสุรินทร์นะครับสร้างสองปีเสร็จเลยสำหรับโบสถ์ เมื่อกี้เขา เอาภาพไปผมดูนะครับสวยงามตอนนี้ขอพระราชทานไปหรือยังครับ
ยังครับยัง
ยังนะครับเนาะ
ปีนี้แหละปีนี้ครับ
แต่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป็นที่น่าชื่นใจ วันนี้ท่านติดตามมาด้วย นะครับนี่คนสุรินทร์นะครับชื่นใจด้วยที่ได้โบสถ์เอาแล้ว ด้วย เมตตาพระมหามงคลขันติทโล นำกฐินพระป่าไปทอด โบสถ์ที่สร้างสองปีเสร็จเลยนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ชื่อวัดศรีสมบูรณ์แสงทองนะครับเป็นที่น่าชื่นใจ เพราะฉะนั้นด้วยแรงใจแรงศรัทธา นะครับจาก คณะ ของพระมหามงคลนำโยม ไปทอดกฐิน สร้างโบสถ์สองปีเสร็จไม่น่าเชื่อ ก็ศาลาหลวงพ่อก็สองปีเสร็จ หลังแรกหลังที่เราทำบุญ สมัยก่อนหันหน้าลงไปแม่น้ำการเดินทางจะใช้เรือ พระมหามงคลท่านนำโยมมาทอดกฐินหันหน้าศาลาออกไปตะวันออก บูรณะปรับปรุงใหม่พื้นเป็นพื้นกระดานเปลี่ยนหมดเลยทั้งหลัง นะครับเสร็จหนึ่งปี นำโยมมาทอดกฐินปีที่สอง นำโยมมาทอดกฐินสร้างศาลาธรรมสังเวช ปีเดียวเสร็จเช่นเดียวเหมือนกันเปรียบเสมือนท่านนำโยมไปทอดกฐินที่ สุรินทร์สร้างโบสถ์สองปีเสร็จเป็นที่น่าชื่นใจนะครับผมเอง นะครับได้ พูดได้ประชาสัมพันธ์ก็รู้สึกตื้นตันดีใจต้องขอโมทนาสาธุกับ ญาติโยมที่ พี่น้องที่อยู่จังหวัดสุรินทร์ด้วยที่ช่างภาพเขาติดตามพระมหามงคลมา ถึงวัดหลวงพ่อเลยนะครับเขามีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาที่ได้ขอความเมตตาจากพระมหามงมงคล นะครับนำโยมไปสร้างโบสถ์จังหวัดสุรินทร์สองปี เสร็จ นะครับ เดี๋ยวคงจะขอพระราชทานจัดงานสร้างใหม่ นะครับเป็นที่น่าชื่นใจ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องมาทำบุญกันเยอะเลย
มหามงคล พระท่านมหามงคล บุญญามากล้น พระสงฆ์ยิ่งใหญ่รูปนี้ เกิดมาชาติหนึ่งได้พึ่งบุญบารมี ร่วมสร้างความดีคู่บารมีภูมิใจ ไปทั่วแห่งหน ด้านดนเหนือใต้อีสาน สร้างวัดวิหารผลงานท่านมีมากมาย จะขอจดจำนามนี้จนวันสิ้นใจ ท่านมีแต่ให้ ยิ่งใหญ่สถิตในใจ เรา สร้างโบสถ์ที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทองพระท่านไม่มองว่าเป็นบ้านเขาวัดเรา ทุ่มเทแรงกายถวายให้องค์พระพุทธเจ้า สองปีเสร็จทันใจเรา ด้วยแรงแห่งความศรัทธา มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโรพระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนาเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้ มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโรพระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนาเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้ ภูมิใจหนักหนา เกิดมาคู่บา
ของแม่ก็คือกตัญญู
รมี
ของที่สองคือกตเวที กตัญญูนี้แปลว่ารู้คุณของพ่อที่ผู้มีพระคุณกับเรา มาเชื่อแน่ว่าโยมในศาลา
ครับก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่ติดตามและก็ชมมาจน นาทีสุดท้ายครับ วันนี้ครับ ผมลูกทุ่งธรรมะบิววงเจริญก็ต้องขอขอบคุณ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้วันนี้เป็นงานบุญอายุวัฒนมงคล ของพระอาจารย์หลวงพ่อ เจ้าอาวาสวัดท่าล้อครับปีนี้ท่านก็เอ๊ดูจะเหมือนจะอายุเก้าสิบกว่าแล้วนะครับ ก็เป็น โอกาสดีที่ลูกศิษย์ลูกหาได้มามุทิตาจิต วันนี้ก็ขอสวัสดีเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านครับ ครับเนี่ยศาลาหลังนี้แหละครับ ที่พระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรท่านสร้างปีเดียว กับกฐินชนกฐินแล้วก็ฉลองกันเลย ครับวันนี้ท่านมาแวะมา ชมข้างในครับ ปีเดียวนะพระอาจารย์ กฐินชนกฐิน เปิดไฟสว่างจ้านะนะ
เสบียงบุญเกื้อหนุนไม่ติชินสองปีโบสถ์เสร็จสิ้น
นั่นมันกี่ล้านนะพระอาจารย์นะทั้งหมดนะ
นั่นเป็นความจริงไม่ได้ฝัน
กี่ล้าน ดูข้างหน้าใช่ไหม
ขอบคุณท่านผู้ใจบุญทั่วไทย
<laughs> งบประมาณปีหนึ่งกี่ล้านทำไม
ต่างชาติเด่นไกล
โอ้สงสัยจะล้านนึงสร้างปีเดียวสงสัยล้านเดียวก็น่าจะ
อเมริกาฮ่องกงนั้น
ต้องดูก่อนว่ากี่ล้าน
พระท่านผู้ใหญ่หลายหลายวัดช่วยผลักดันทำให้บิววงเจริญนั้นเดินตามฝัน
ดูข้างหน้าใช่ไหม <laughs> งบประมาณปีหนึ่งกี่ล้านทำไม โอ้สงสัยจะล้านนึงสร้างปีเดียวสงสัยล้านเดียวก็น่าจะ
เป็นจริง
ต้องดูก่อนว่ากี่ล้าน โอ้มองไม่เห็น
งบประมาณห้าล้าน
งบประมาณห้าล้านบาทครับ กฐินชนกฐิน
มงคลนามนี้นั้นยิ่งใหญ่ประกายรุ่งแสงกระจายเจิดจ้าไปทุก
อ่า
ถิ่น